สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพามาชมกับการอัดฟางอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ของฤดูการ ทำนาปี 2566 นะครับ พี่ไม้ทุ่งฟางทองก็กำลังอัดฟางอยู่เลยครับผม อัดมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ 9:30 ครับ 9:30 อัดได้ประมาณ นานี้สวยครับ นานี้สวยฟางก็ได้ประมาณสัก80 ก้อน 80 ก้อนได้ครับ นี่ครับ เป็นน้ำก็มีครับ ตรงนี้ก็ลื่นพอสมควรครับ นี่ครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ได้รับชมเลยนะฮะ นี่ครับก้อนฟางก็ประมาณนี้ครับ ประมาณสัก80 กว่าก้อนเนี่ยครับ โดยประมาณนะ นาแปลงนี้ก็ประมาณ4 ไร่นะครับ อยู่กับผมพี่ไม้ทุ่งฟางทองแล้วก็เจ้า เนี่ยครับ เจ้า แมสซี่นะครับแมสซี่ MF 124นะครับ เช็คระบบ ก็ประมาณ 90% นะครับ ปีนี้ไม่ได้เช็คเต็มร้อยนะครับ เพราะว่า น้ำเยอะครับ งานอัดฟางน่าจะน้อยครับ ฤดูนี้ก็ขอแค่หมดเชือกประมาณ10 กระสอบก็ดีใจแล้วครับผม ประมาณ 25,000 ก้อนนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้พี่ไม้ทุ่งฟางทองก็อัดไปได้ประมาณ 5,000 ก้อนแล้วครับ เหลือเป้าอีกประมาณ 20,000 ก้อนครับ <laughs> นะฮะ เหลือเป้าอีกประมาณ 20,000 ก้อนก็ คาดว่าน่าจะได้นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้อัดอยู่ทุ่งฟางทองที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ แถวแถวอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับ เดี๋ยวอีกสัก 4-5 วันก็จะย้ายไปที่ ทุ่งฟางทองที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ 10,000 ก้อนครับที่นั่น แล้วก็ เสร็จจากอำเภอกระสังก็ไปอำเภอพลับพลาชัยนะครับ ก็น่าจะได้ เกือบหมื่นก้อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับไปเก็บงานที่อำเภอปราสาทบ้านเกิดนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสัก 2,000-3,000 ก้อนนะครับ ก่อนปิดฤดูกาลนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับ ว่าปีนี้จะอัดฟางได้ ยอด กี่ก้อนนะครับ ปีนี้ก็ไม่ได้ฟิตมากเลยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าฟางมันไม่ค่อยสวยแล้วก็รถมันเยอะด้วยครับ หาฟางสวยๆอัดยากมากเลยครับช่วงนี้ ก็ใช้ดีนะครับนี่เจ้าคูโบต้า L4708 SP นะครับ ปีนี้ก็เข้าปีที่ 8 แล้วครับ นี่เจ้า 47 ของเรา ปีที่ 8 แล้วก็ยังไม่งอแงครับ เครื่องก็ยังฟิตดีอยู่ครับ เครื่องฟิตดี ความร้อนก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับนี่ ครับ ความร้อนก็ยังต่ำอยู่นะครับ ยังถือว่าต่ำอยู่ น้ำมันวันหนึ่งก็กินไปประมาณ ก้อนละบาทนะครับ ถ้าเราทำได้ 1,000 ก้อนก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ค่าเชื้อเพลิงนะครับ ก็ประหยัดครับประหยัดรอบรถก็พอดีพอดีครับ ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้า L5018 เนี่ย รอบเขาจะเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็จะ ได้ก้อนไวกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับ ปีนี้ก็รถอัดน้องใหม่ มีกันเยอะมากครับน้องใหม่ หลายคนเลยที่ เลือกที่จะเล่นรถอัดฟางนะครับ ก็ยินดีครับยินดีที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากทำอาชีพเดียวกันนะครับ เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ แต่อย่าตัดงานกันอย่าตัดราคากันนะครับ นี่ครับ อุ้ยเจอฟางหนา เนี่ยครับดูก้อนครับก้อนเยอะมากเหมือนกันครับ อ้าวโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พี่ไม้รถขุด มังกรทรัพย์เจริญขออนุญาตลากันไปกับคลิปนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูยอดนาเดียวนะครับ132ก้อนครับประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับโอ้โหถือว่าเป็นตัวเลขที่น่ายินดีนะครับ อ่ะโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ